ฟุตบอลมันก็เป็นเกมนะ เราแต่ว่าก็เสียดายเหมือนกัน เพราะว่า พอเราตีเสมอเนี่ยเราคิดว่าอย่างน้อยวันนี้เราน่าจะมีแต้มแล้วจะมีโอกาสดีด้วย แต่ว่าพอเรามีข้อผิดพลาดนิดหน่อยมันก็เสียประตูเลย นี่ก็คือฟุตบอลนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ เดินหน้าต่อไป
ก็เสียดายพอสมควรครับยิงตีเสมอได้แต่ยอมรับเกาหลีครับเป็นทีมที่แกร่งมากก็ต้องพัฒนาสู้เขาให้ได้ต่อไปครับ เหลือรวมใจกันแล้วนัดสุดท้ายต้องรวมใจกันสู้เพื่อเข้ารอบสุดท้ายต้องรวมใจกัน ก็ขอโทษแฟนบอลที่วันนี้เก็บแต้มไม่ได้ครับแต่แมตช์ต่อไปจะทำผลงานให้ดีแล้วก็ เข้ารอบสุดท้ายต่อไปครับ